ทำนายดวงชะตาคนเกิดปีเถาะเดือนมีนาคม 2564 ครับสำหรับคนที่เกิดปีเถาะในเดือนมีนาคมนี้นะครับระหว่างวันที่ 5 มีนาคมถึง 3 เมษายน ช่วงนี้ในเรื่องของหน้าที่การงานจะปรับตัวดีขึ้นนะครับแต่ว่าในเรื่องของธุรกิจการค้าก็ยังคงมีปัญหาอยู่บ้างรายรับยังขาดนะครับยังไม่เข้าเป้าเหมือนที่ตั้งใจเอาไว้นะครับแต่ก็ยังโชคดีบ้างครับที่มีดาวมงคลคอยเกื้อหนุนทำให้แคล้วคลาดในหลายๆเรื่องสำหรับเดือนนี้ครับ ทำนายดวงชะตาสำหรับคนเกิดปีมะโรง เดือนมีนาคม 2564 ครับสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงในเดือนมีนาคมนี้นะครับเดือนนี้ก็ยังคงมีพลังร้ายสะสมอยู่นะครับอุปสรรคปัญหาที่เคยแก้ไขไปแล้วก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับเดือนนี้เนี่ยยังจะต้องแก้ไขแล้วก็มีเรื่องใหม่ซ้ำเข้ามาอีกนะครับและก็ยังมีปากมีเสียงต้องระวังในเรื่องของปากเสียงนะครับความไม่ราบรื่นของการทำงานนะครับต้องให้ระวังใช้สติให้ดีการแก้ไขนะครับต้องใช้ยุทธวิธีในเรื่องความอ่อนน้อมนะครับความอ่อนโยนสงบความแข็งกร้าวนะครับเรียกได้ว่าต้องอดทนอย่างสูงครับสำหรับเดือนนี้ ทำนายดวงคนเกิดปีมะเส็งเดือนมีนาคม 2564 ระหว่างวันที่ 5 มีนาคมถึง 3 เมษายน ครับสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งงูเล็กนะครับย่างเข้าสู่เดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่เป็นมงคลของคนเกิดปีมะเส็งนี้ครับเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะครับควรจะวางแผนกำหนดเป้าหมายสำหรับชีวิตตลอดปีไว้รองรับเลยนะครับต้องวางแผนล่วงหน้านะครับสำหรับคนเกิดปีมะเส็งถึงจะประสบความสำเร็จอย่างมากและต้องทบทวนบทเรียนที่เคยผิดพลาดนะครับมาปรับปรุงแก้ไขแล้วรอดูจังหวะชีวิตทิศทางให้ดีครับแล้วดำเนินการไปตามทิศทางที่ได้กำหนดไว้เพื่อให้ส่งผลดีและเป็นผลบวกครับ